โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOTO ART อีกแล้วก็จะเห็นได้ว่า ตอนนี้ผมถนนเปียกไปด้วยน้ำครับผมแต่ว่าฝนหยุดตกแล้ว ก็ที่เห็นหน้ากล้องตอนนี้ที่เป็นคราบน้ำครับผมเป็นแค่ละอองน้ำเนาะที่มันติดหน้ากล้องครับผมตอนนี้ก็ใช้ความเร็วประมาณ 80 กว่าๆเนาะกลัวล้อลื่นนะครับผมเคยมีประวัติการลื่นมาหลายครั้งนะในการขับรถตากฝนแต่ว่าก็รอดมาแล้วทุกครั้งเนาะ ครั้งนี้ก็ไม่อยากเสี่ยงก็เลยขับช้าๆนะครับผมก็เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ถนนแห้งแล้วกันเนาะตรงนี้มันดูภาพไม่ชัดเนาะโอเคไป
ใจบอกว่าเบื่อแต่ก็ไม่ทำอะไร อยากได้ความระทึกแต่ก็ไม่ลองท้าทาย ฉันก็เคยมีช่วงเวลาแบบนั้นนะ ชีวิตคือการเดินทางที่ไร้จุดหมาย ถ้าอยากเห็นเส้นทางใหม่ๆ เราก็ต้องเปิดเส้นทางนั้นด้วยตัวเอง
โอเคกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MOTO ART ครับผมนี่ วันนี้เราก็กำลังจะเดินทาง กลับบ้านเนาะมี Z 800 ฉลาม แล้วก็ CBR 500 และ900 CBR 500 CBR 500 CBR 500 650 F CBR 650R 2 คม 2 คันกับผมอีก 1 คัน โอเค ไปกัน จะเห็นได้ว่าถนนก็ ฝนเพิ่งตกมานะฝนเพิ่งถนนเพิ่งแห้งไปนะท่านผู้ชม ก็อาจจะใช้ความเร็วสูงไม่ได้นะครับขออภัยด้วยจริงๆ โอ้ยโอ้โหออกมาแล้วเดี๋ยวฝนตกเลย โอ้โหฝนตกเฉยเลยว่ะ จะไปรอดไหมเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้ตกหนักเท่าไหร่นะแต่ว่าถนนก็เปียกอะดูจาก ละอองคันหน้าได้เลย เราก็ไม่อยากเสี่ยงนะครับ ขอขับประมาณ100พอละ โอ้โห นี่คือตำนานแห่งเขาค้อนะครับ ต้นซ่า500พี่เขาค่อนข้างจะมั่นใจยางเลยทีเดียว แต่ผมไม่ค่อยมั่นใจยางว่ะ ไม่รู้ว่ามันประสิทธิภาพในการเกาะถนนตอนน้ำเปียกนี่มันเท่าไหร่นะ แต่ว่าพี่เขาซัดไปนู่นแล้ว ไม่ไหวว่ะ ขอบายขอบาย โหไปนู่นกันแล้ว แดดเริ่มออกแล้ว เฮ้ยตรงนี้ถนนแห้งนะครับ โอ้
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed. I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavish.
Oh no!
โอ้ครับ โอ้พี่เขาไม่ทำอะไรครับผม ฮะเขาขอถ่ายรูปเหรอ เขาขอถ่ายรูปเหรอ เออ อ๋อที่นี่ตรวจทะเบียนอย่างเดียวครับผม โดนทะเบียนหนึ่งคันครับผมโอเคขับมาชิวๆเจอด่านแต่ว่าด่านนี้ใจดีมากท่านผู้ชมปรับแค่ป้ายทะเบียน งานนี้ใครไม่มีป้ายทะเบียนก็ซวยไป โดนหนึ่งคนครับผม ไปทะเบียนอย่างเดียว
รถเขาแค่ใส่ป้ายทะเบียนไงถ้าไม่ถึง1,000 โลว่าพี่อยากถ้ารถมันเกิน1,000 โลหรือว่าถ้าไม่ถึงเดือนนะได้อยู่ แต่รถมันเกิน1 เดือนหรือ1,000 โล
นี่ครับผู้ชม อุตส่าห์ขับมาแบบชิวๆแต่ก็ดีนะด่านเนี้ยด่าน ตรงไหนอะซับไพวันพิโลกครับผมใครผ่านมาก็แนะนำว่า สิ่งที่ห้ามขาดเลยคือทะเบียนนี่เตียงผมแตกแล้ว นะแตกแล้วทะเบียนผม กระจกไม่มีผ่านท่อดังผ่าน เน้นทะเบียนอย่างเดียวก็ถือว่าเป็นการอารมณ์อร่วยให้กับประชาชนครับผมผม กราบขอบคุณพี่ตำรวจมากครับผมกราบขอบคุณมาก นี่เนาะก็ โหไข่ทอดดังนะถ้าโดนปรับตอนนี้ก็คือได้หลายตังค์อะหลายหมื่นอะเอาง่ายๆอะ ถ้าปรับท่อดังคือหลายหมื่นเลยแหละก็ โอเคโอเคปรับแค่ป้ายทะเบียนนะครับผม นี่ โดนไป1คันสำหรับไม่มีแผ่นป้ายทะเบียน โอเคก็เป็นสิ่งที่ต้องติดนะป้ายทะเบียนรถ ถึงไม่ติดก็ควรเอาแบบพับไว้ก็ได้ อย่างน้อยพับไว้ก็ได้ป้ายทะเบียนนี่เป็นสิ่งสำคัญมาก เดี๋ยวผมพับ <laughs> ผมซ่อนทะเบียนผมมาดีกว่า เผื่อแบบไปขับกวนตีนใครเขาจะได้ไม่จดป้ายทะเบียน
Have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve.